คือมันน้ำเยอะขนาดนี้มันก็ไม่ใช่เลยใช่ป่ะล่ะ ใช่ป่ะเพื่อน
อืม
โอ้โห
น่าจะถึงเชื้อแล้ว
แต่เราจะไม่เอาเชื้อนะ
อืม
เห็นปะไม่โดนเห็นปะ
อือฮึสุดยอด
ของแท้ เดือนหน้านี่ก็มาอีก
ได้เก็บอีก
เดี๋ยวเก็บอีก เห็นไหม
อืม
ดูดิสวยมากทุกคน ของแท้ โอ้โหติดมันหน่อยนึงเก็บไว้ ฝังไว้ที่เดิม ถ้าเจอไปกองนี่น่าจะน่าขุดไปชั่วโมง ใช่เพื่อน
ใช่ อืม
สวยมาก
ปาดเต็มมือเลย
ว้าว เต็มมือ เห็นปะ
อืม
เราจะไม่เอาเชื้อนะครับแล้วเราก็จะฝังเข้าไปที่เดิม
กลบไว้
กบไป ปีหน้าขึ้นใหม่นะจ๊ะ
<laughs>
มันต้องขึ้นปีหน้าหรอกพรุ่งนี้แหละ เนี่ยจุดเดียว
อื้อหือ
จุดเดียวได้เยอะไหม
สุดยอดเต็มมือ
เต็มมือเลยจุดเดียว นะครับทุกคนได้เยอะมาก ของแท้ดูดิ สวยมากทุกคน ว้าว ไป ไปไป